บิลค่าชุดทั้งหมดค่ะ
ชุดเจ้าบ่าว200,000ชุดเจ้าสาว600,000ชุดเพื่อนเจ้าสาว2 ล้าน
แหมก็ชลลี่เลือกไม่ถูกนี่คะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเอาทุกชุดเลยละกัน <laughs> แต่ว่าพี่ชาวีอ่ะคงอยากจะเห็นน้องสาวคนนี้สวยที่สุดในงานเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ พี่อยากเห็นเหลือเกินว่าชลลี่ของพี่จะสวยบาดตาบาดใจแค่ไหน
พี่ชาวีอ่ะ
คุณแม่ครับเดี๋ยวผมกับอารยาต้องไปทำงานก่อนนะครับ
จ้าไปเถอะลูกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
งั้นหนูลานะคะ
จ้า
แล้วสิอารยา
ค่ะ
นี่เธอ
ค่ะ
เอาชุดที่ฉันสั่งตัดพิเศษมาดูหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะ
คุณแม่คะชุดอะไรเหรอคะ
คอยดูนะลูก ในวันงาน พอทุกคนได้เห็นชุดที่นางอารยามันใส่รับรองว่า จะรัวกดชัตเตอร์กันแทบไม่ทันเลยล่ะ